โอเคครับท่านผู้ชมนะครับเอ้ยร้อนอีกแล้ววันนี้นี่โอ้ย คนหัวลุก เพื่อทานี่หนาอย่างนี้ดิ เห็นปะ เป็นไงเอาปะ นั่น ว่าแล้วปลา กูว่าแล้ว กูว่าแล้วปออีหลีบักปอกูว่าแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้ครับผมท่านผู้ชมเนาะ หนุ่มอาร์มคนเดิมครับผมนะครับสิพาท่านผู้ชมนะครับผมเนาะ ไปตามต่อ หูบ่สิไปตามใส เอาให้คิดเรื่องสิไปตามใส ว่าจะไปตามที่ ศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย ผมกับคุณพี่อนันต์เนาะที่ไปงวดของงวดที่แล้วเนาะแต่วันนี้คุณพี่อนันต์ไม่ได้มาถ่ายคลิปกับผมแล้วนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวจะไป กับศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับงวดที่แล้วเนี่ยที่ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมคลิปของงวดที่แล้วอ่ะที่ คุณพี่อนันต์บอกว่าผมเนี่ยไปจับเอวหรือว่าไปจับตรงเอวอ่ะตรงเสื้อแกเนี่ยแกบอกว่าผมไปจับผมบอกว่าผมไม่ได้จับ ผมว่าอย่างนี้อันนี้คือคลิปของนั้นนะแล้วก็ ที่จริงอ่ะ เจ้าแม่ให้เข้านะครับเจ้าแม่เข้าก็คือตรงเลขเสื้อคุณพี่อนันต์เนี่ย มันเป็น1995นะครับ เจ้าแม่ให้เขานะครับทั้งเลขจานด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปตามต่อของงวดวันที่16นะครับพฤศจิกายนนี้2564นี้นะครับผมนะก็ขอท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปตามต่อโอ้ยแม่งเข้าตาท่านผู้ชมคอยละเปิดไฟบางนี้โอ้ยแม่งเข้าตาไม่ได้เปิดเอาอย่างนี้มันแบบมันยันไม่เห็นหุงไหม นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเพราะว่าทางช่องนี้ ที่พาไปขอเนี่ยอย่างจะเป็นเลขธูปหรืออย่างจะเป็นเลข CMC หรืออย่างจะเป็นจุดต่างๆที่จะพาทุกท่านไปส่องไปดูเห็นอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับทางช่องนี้ก็ไม่แนะนำไม่ชี้แนะหรือก็คือไม่สนับสนุนที่ทุกท่านนี้จะนำไปเล่นการพนันทางช่องไม่สนับสนุนนะครับผมเนาะก็ดูไว้เป็นแนวทางก็คือสนับสนุนแต่สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมเนาะก็คือสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปเราไปลุ้นกันเลยไปรูปแบบกลางคืนแต่วันนี้นี่ผมว่าจะไปกับคุณพ่อทองหล่อแล้วก็ ว่าจะไปกับเซียนเอด้วยเซียนเอว่าจะไปด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าแล้วก็โอปอ เดี๋ยวดูในคลิปก็แล้วกันว่าจะมีใครไปด้วยจะมีอยู่ถ้าไม่เซียนเอก็เผลอๆจะไปทั้งสองคนแต่ผมกับคุณพ่อทองหล่อเนี่ยก็คือไปแน่นอนนะครับกับคุณพ่อทองหล่อแต่ว่าโอปอกับเซียนเอเนี่ยว่าจะไปด้วยแต่ดูก่อนว่าตกลงสองคนนี้ใครจะไปหรือว่าจะไปทั้งสองคนเลยนะครับผมนะก็คอยติดตามดูในคลิปกันก็แล้วกันนะครับผมนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมทาง YouTube นะครับผมนะ ติดตามกันไว้เลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่มีโชคยังไม่มีลาภหรืออยากจะมีโชคอยากจะมีลาภเนี่ยก็ติดตามกันไว้ดูกันไว้นะครับเพื่อศาลไหนที่ไปขอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนี่ย เพื่อจะถูกดวงชะตากับท่าน นะครับท่านชอบตรงนี้ทับตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายให้ดูกันนะครับเพราะว่าดวงคนเราเนี่ยมันไม่แน่นะครับคนล้มอย่าข้ามนะครับสักวันหนึ่ง มันก็ต้องเป็นของท่านไม่วันนี้ก็วันหน้าคำว่าสักวันหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะพาไปตามต่อกับศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับไปโอเคครับ มาครับผมนะครับเซียนเอมาแล้วนะครับผมเนาะเซียนเอก็มาแล้ว ปอมาแล้วนะปอมาเป็นไง
ก็โอเคนะ
โอเคอยู่นะ เจอบอกแล้วจะไปเจอของจริงเป็นอย่างนี้แหละ แล้วยังมาเข็นมาอยากไปอีกมาเอาโอเคโอเค เอ๊ะ
ง่วงครับ
ง่วงเนาะ
ไปไม่ไหว
วันนี้ได้ไปแล้วนะครับวันนี้เอกับโอปอได้ไปแล้วเดี๋ยวจะเอาโบไซไปคนละคันคันนี้ทะเบียนยังนี่ โอเคแต่คันนั้นน่ะรู้ๆกันอยู่นะว่าทะเบียนอะไรใช่ไหม ไปท่านผู้ชม นะครับ เจ้าแม่เพิ่นไห้นะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับผม ไปเดินทางมา ไปเลย เฮ้ไปทางไหนทางนี้ ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับ นี่ครับไปกันก็ไปแบบกลางคืนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ มาถึงนี่นะครับผมเนาะ เฮ้ยท่านผู้ชมเลย นะครับ มาแบบกลางค่ำกลางคืนครับผมท่านผู้ชมเอ้ยร้อนอีกแล้ววันนี้นี่โอ้ย เฮ้ย ขนหัวลุกเฮ้ย นะครับ เด้อเจ้าแม่เด้อแล้วเจ้าแม่อยู่ไหนล่ะเจ้าแม่ เจ้าแม่คือมืดแต่เอาบ่แม่นบ่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวเจ้าแม่อยู่ไสเจ้าแม่นั่นนะครับเจ้าแม่แดงหัวไม่ใช่เจ้าแม่หัวแดงครับผม นะครับ เฮ้ย แป๊บนึงท่านผู้ชมนะผมขอเปิดไฟก่อนนะ งวดที่แล้วครับผม 9559ครับผมตรงเลขเสื้อพี่นันนะครับผมเนาะ ฮะนะครับเดี๋ยวมาขอกันเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฮะแดงว่าผู้ใส่ตรงแดง มาไหวเพิ่น นะครับ เพียงได้ปอมาเบิ่งเพียงได้ สถานีหนายานอยู่ดิ นะครับวันนี้เซียนเอมาด้วยท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับศาลเจ้าแม่หัวแดงนะครับงวดที่แล้วนี่เลขเสื้อนะ เอเป็นไงมาเที่ยวแรก
ก็ รู้สึกขนลุกครับ
ขนลุกใช่ไหม เซียนเอบอกว่าขนลุกนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้มากันเห็นท่านผู้ชมนะ วันนี้เนี่ยเอาตรงไม่ดูเลขหลายนะครับดูเฉพาะข้อหมอกให้แม่ตรงแถวแถวนี้นะครับจานเจิญ ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวขอขึ้นข้างเทิงก่อนนะ ท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่เนี่ยศาลเจ้าแม่หัวแดงครับผมนะครับ นี่ครับ โอ้ยนุ่งกับมาจ่อข่อยไปที่นี่ นะครับ เจ้าแม่เด้อตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้องวดนี่เด้อเจ้าแม่ จัดเต็มไปโลดงวดนี่เข่าสามตัวตรงไปเลย ให้เพิ่นได้ ฮือฮากันให้เพิ่นได้คักๆกันโลดเจ้าแม่ เด้อแม่เด้อ ให้เขาเจ้าเห็นกันตรงๆเห็นกันเห็นโลด ว่าเจ้าแม่ที่ให้แบบใดยังไง
ได้ปังๆเลย
ปังๆโลดงวดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งเลขธูป แล้วก็เบิ่งตามถ้วยต่างๆนะครับ วันนี้มากับ โอปอแล้วก็เซียนเอนะครับผมนะ เจ้าแม่งวดนี้งวดนี้งวดนี้เจ้าแม่ให้แน่นอน นะครับงวดนี้ละได้แน่นอนเจ้าแม่ว่า นะครับ จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมอยู่ในเลขถ้วยนะ95ก็มีนะ95แล้วก็จะมีอะไรนะ จะมีคล้ายๆเป็นแบบว่า เลขเสื้อพี่นัน ที่วันนั้นอ่ะเอาเดี๋ยวมาคุยกับผมดีกว่านะครับนะครับผมอ้าวตื่นแว่นตาเจ้าของนะครับผมเอาอีกท่านผู้ชม นะครับ <laughs> ตื่นแว่นตาเจ้าของนะครับผมนี่แหละเดี๋ยวแว่นตาที่ใส่มาเนี่ยมันกันแมงได้ผมก็เลย เอามาใส่มามันกันแมง นะครับ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเลขถ้วย มันมี95นะแล้วก็ตรงเลขที่วันนั้นอ่ะผมนั่งกับคุณพี่อนันต์นะเพื่อนบอกว่า ผมมาจับเสื้อแกมาจับเอวแกที่ไหนได้มองหันวันนั้นหมาก็เห่าด้วยที่มากลางวันกับพี่นัน1995นะครับ มา เอ๊ะสวัสดีครับเอ๊ะนี่ครับเอ๊ะ
สวัสดีครับผม
ปอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เห็นไหมปอนะครับมาด้วยนะครับ มาด้วยกันเป็นทีมงานนะครับผมเนาะน้องๆเขาก็มาด้วยกันนะครับก็ บางทีก็ไม่ได้ให้มาแบบบางทีก็มาเป็นเพื่อนมาเป็นทีมงานกันถ้าเขาว่างเขาก็มาด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ว่างเขาก็ไม่ได้มาขึ้นอยู่กับว่า ตรงที่เขาจะนอนเวรหรือเปล่า นะครับ
ก็มีบ้างเป็นบางวันนะ
ใช่ครับผมนะครับ
มีบ้างมีบ้าง
ท่านผู้ชมเสียงเงียบๆเลยเด้ แต่เบิ่งเด้อ วันนี้มากัน4คนอ้ายมา4คนนะครับ1 2 3เอาคนที่4ไปโอ้พ่อทองแดงอยู่นี่อ้าวนึกว่าคนที่4ไม่เห็น กำลังจุดเลขธูป
เหมือนนับเกินนะ
เอาจุดเลขธูปเลยเอ๊ะก็พอ
ครับ
บอกเพิ่น ขอโชคเพิ่น บอกเพิ่นเลยว่า อยากหมดทุกข์หมดไพ่หมดโศกอยากขอโชคขอลาภให้ถูกรางวัลบอกเพิ่นเลย หาสูมีโชค หรือท่านผู้ชมที่เพิ่นติดตามเนี่ยหาเพิ่นมีโชคนำ เนาะ เอาไหวไปเลย ไหวไปจุดไหม นะครับเอา มาไหว้ขอเจ้าแม่หัวแดงด้วยกันท่านผู้ชมเนาะ นี่เลยอย่างนี้เลยแบบเลย อย่างนี้นะ
ฟัง
ฟังเสียงกันเด้อ มากราบไหว้ขอพรด้วยกันนะครับ ไฟฉายมาไฟฉายหันข้างๆหน่อย นะครับ มากราบไหว้ขอพรนำกันท่านผู้ชมเด้อนะครับของงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้2564นี้เด้ นะครับ ไหว้นำกันนะสูเด้อ
เอา
ท่านผู้ชมไหว้นำกันนะครับ เจ้าแม่หัวแดงเด้อ มื้อนี้กับผมนุ่มอามคนเดิม แล้วก็นายปอแล้วก็นายเอแล้วก็คุณพ่อทองรอเด้อปูเด้อปูปฏิบอกผิด ผมบอกผิด <laughs> เจ้าแม่ลูกหลานบอกผิดลูกหลานเคยไปหาทศารปู
เจ้าแม่
ลูกหลานขอตัวเข้าไปลูกหลานบอกผิดบ่หัน บอกรู้อะไรบ้างหันเนี่ย มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคของงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้เด้อเจ้าแม่เด้องวดที่แล้วนี่เจ้าแม่ให้เขาเด้ถึงในเลขถ้วย95ถึงเลขที่ว่าเจ้าแม่มาสกิด เพียนั้นที่ว่าเลขเสือ1995นี่ถือว่าเจ้าแม่ให้เขา
เสียไป
ผมอย่างนี้เสียงว่า จะบอกนะ
เห็นมา
บอกว่าอย่างนี้เสียงเขาบอก
ยินเสียงคน
บ้า ท่านผู้ชม เจ้าแม่เด้อ ลูกหลานที่มาเบิ่งแค่เลขธูป แล้วก็เบิ่งหม่องนี้ถ้วยซ้ำนี่แล้วก็ ไข่ยังเซียมซี่ลูกหลานขอกราบเด้อแม่เจ้าแม่เด้อสาธุ อ่ะเอ๋ครูสาธุไอ้คนละเอ๋ เอามาปักเด้อเขาไปปักอะไรกันเด้
เอาไปบักมัน
ปักไปปักมัน ปักถูกไม่พอว่ามันปักมัน ผมขอปิดไฟตรงนี้ก่อนโอ้ยไฟกูลืมปิด หมาหอน เอ๋ปอ คนลุก คนลุกหมาหอน เพราะว่าขาดข้ามหมาหอนเห็นปะ
ของแท้ครับ
หอนหอนเฮ้ยวงตรงบ่เคยเจอสีเลยเคยเจอสีป่ะ หอนได้อีหลี มื้อนั้นกูมาไกลนั่น มาไกลนั่นวะ
มันมาหรอก
มากลางเว้นแต่ว่าหมาเห่าหมาหอนหมาเห่ามาที่นี่พ่อหมาเห่าแล้วปุ๊บมื้อนั้นไอ้นั่นระวังเนาะเอาอามมาจับไปเสืออะไรยังมาจับเอวยังกูเลยบอกว่าบ่ได้จับวางสิ บ่ได้จับ เมื่อบ่จับเลย ที่ได้เสือเพิ่นไหม ที่เลขเพิ่นออก95ปะ1995เลขเสือเพิ่น เอ้า
เลขเสือ
บอกแล้วขนลุกอีหลีเลขเสือ1995 แล้วขนลุก
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นก็สิว่าตัวน้อยเลขอยู่กับมึงตัว
เออ 1995เอ้า
ว่า
พ่อเขย่าเซียมซี เดี๋ยวมาดูกันงวดที่แล้วนี่เบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิให้ยังไง เดี๋ยวให้คุณพ่อต้องรอ
เด้อ
นะครับ โอ้ยพ่อ
คืนมาในรูปแบบของคืน
เบิ่ งหน้าพ่อเบิ่งหน้าแต่ละคนเนี่ยโอ้ย ใช่ด้วย
ใส่ ความศักดิ์สิทธิ์ออกมาโลดให้มันสามตัวตรงๆเลย
ใช่ไหมตรงๆเด้อยี่แม่เด้อ
จิตใจมันแพ้พอใจคุณหารเด้อ
นั่น ลดแล้วครับไม้แรกครับผม ไม้แรกได้มา5775ครับผม ขออีกตัวหนึ่งเป็น3ตัวตรง นะครับ5775อุ้ย สวยดิ5775นี่ก็ต้องอย่างนี้ไม่ได้จะไปทะเบียนรถของ คือมันที่ขาวตัว มาเอ้า
สองไม้เลย
หล่นมา2ไม้ ครั้งที่3เอ้ยครั้งที่3มาดิครั้งที่2หล่นมา2ไม้นะไม้นี่หล่นก่อน ครั้งที่2หล่นไม้แรกได้มา1หล่นไม้ที่2ได้มา2 3 3 2 1 2 3 2 3 1หรือจะเป็น5 7 1 1 7หางใช่ไหม
เป็นไปได้
มี5 7มี1มี2มี3โอเคครับผมนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่รู้อย่าลบเชื่อ
ไม่ใช่อยู่ลบหลู่นะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเบิ้งเหล็กถูกเห็นปะ เดี๋ยวจะมาเบิ้งเหล็กถูกนะครับก็นี่แหละเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แต่ทุกวันนี้ผมก็ พากันระแวงนะเดินไม่รู้อ่ะ
เงียบ มันเงียบเงียบ
ไป
ไม่ค่อยมีคน
เบิ่งหมองไม้กันนะ
บ๊อบเป็นครับไปเบิ้งผ่านกล้องไปเบิ้งเลยนี่ครับจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอจะเปิดไฟก่อนเด้อ นี่ นะครับ นี่ยังไงท่านผู้ชม95
ถ้วยแก้ว
95
ถ้วยแก้วคือถ้วยหยัง
โอ้นี่เด้95งวดที่แล้ว
โอ้
นี่ครับยังเห็นอยู่ครับผม95แต่ตรงนี้ดูเป็น8นะ895หรือตรงนี้3นะครับ5335ยังแต่ว่าตรงนี้เห็นเป็น3นะ35นะครับ กับถ้วยตรงนี้ที่จะไม่ให้เข้านะครับผมเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้เอาผมจะให้ดูเลยนะ เนี่ยเผื่อตรงนี้ไม่แน่นะครับอาจจะมาอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจสิมาอีกเลยท่านผู้ชม นะครับ มันนี่เป็นหูปอ เป็นหูแบบ จังใดวะ ท่านผู้ชมข้างหลังก็มีนะ
เงียบเลย
เงียบเงียบกลัวว่าเงียบอยู่ปอ ท่านผู้ชม
คอยไม่ค่อยนั่นหรอวะ
ดูข้างหลังนะ นี่ข้างหลังครับท่านผู้ชม ใครเห็นจุดตรงนี้ ใครเห็นจุดตรงนี้ แป๊บนึงนะขอเปิดไฟก่อนเด้อ ใครเห็นจุดตรงนี้ ข้างหลังเลขทูปใหม่ไหมป้าพ่อ
ยังบ่
ไม่งั้นปะ แต่ว่า มองนี้ก็เห็นนะเด้อ8 9 5มี8มี9มี5มี3หมดแล้วเข้ามองนี้เด้
9
แมน
53
นะครับ เป็นไหมพ่อ ฮะ
แบบคน
เอาตรงเด้อ
ไป
ฮะพ่อ
ตัดที่เอา
มาในรูปแบบของขึ้นเป็นเดี๋ยวจะสีของก็มาเคยมาดังเว้น
โอ้
ว่าไงเจ้าของมาล่าสุดคือพากันควรปะ
เนี่ย
ข้างของพ้นไหม
คืนเป็นตะรุ่นตะเลข
นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขทูบกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวมาดูเลขทูบครับผมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูเลขทูบครับผมใหม่ไม่ไปเนาะทีนี้ นี่ โอ้กล้องตกใจหมดโอ้ยเนาะ เฮ็ดผ้าร้อนไปน้ำตัวในกล้องนี่17ท่านผู้ชม เอาพ่อ
ธูปแตกต้น
ทูบแตกความ17ท่านผู้ชม
อืม
รอเบิ่งอีกตัวหนึ่งกันนะ
มันเข้ากันเลยเซียมซี่
เข้าก็คักแล้วพอเอ้ย เซียมซี่ก็หายมาตัวใดนะ หายมาตัวใดก่อน
มีหนึ่งกับมี หนึ่งมีเกียรติมีหา มีสองมีสาม
มีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีสองมีสาม
ขึ้นเซียมซี่
อืม
น่าจะเป็นหก
หกคือเป็น
เดี๋ยวเด้อ ถ้าบ่หกกับศูนย์น่ะ นะพ่อนะ
ศูนย์มันมีเบา
ศูนย์มีเบา
เจ้าแม่เอ้ยเห็นสามตัวแล้วเจ้าแม่เด้อ
หกกับเก้านี่ น่าจะเป็นหก
ที่เขา เสียนเอง
17นี่มาอยู่
เดี๋ยวก่อน
ธูปแตกพร้อมนะ
เดี๋ยวเอา
170พ่อ
ศูนย์ติเด็ด
ศูนย์บ่
ศูนย์เอ
วานหกนะ
170อีหลี
ไม่มีศูนย์
ถ้าว่าศูนย์กับหกอ่ะ
คือเป็นสัน
ศูนย์
ศูนย์พ่อ
มันบ่ได้วงเบิดเด่น
ศูนย์
170ก็ท่านผู้ชม
เออแม่
นะครับ
ศูนย์
170บ่นี่เหมือนอีหลีนะเอนะ170ครับท่านผู้ชมนะครับธูปแตกนะครับผมนะธูปแตก170ครับ ไปโอเคครับผมท่านผู้ชมกราบลาเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เด้อ มาเฮา
พอเฮาเบิ่งแล้วนั่น
เอ้า
เพิ่นให้แล้ว
เพิ่นให้แล้วมาที่นี่ ท่านผู้ชมนะครับ
กลับด่วน
แป๊บนึงนะครับ ลาเด้อเจ้าแม่เด้อ ท่านผู้ชม
เพราะว่ามัน ผมขี้ลุกว่ะ
เฮ้ยเป็นไงเซียนเอฟอ่ะ เฮ้ยเอาเอ เฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยว อีหยังนี่ หุยเอ
49
49
นั่งตั้งแต่
นั่งทับเลขอยู่บักนี้ก็ได้
นั่งตั้งแต่มาหอดเลย
ที่
เอ๊ะ
เบิ่งป้าได้เคลียร์ดินเบิ่ง
2549
2549 โอ้ เป็นพ่อสอ
2549 254ก็งาม549ก็งาม
ไม่รู้จะลบเชื่อ
เมียนไปเจ้าแม่เด้อร้านที่เด็กกลับเด้อเจ้าแม่เด้อ ตรงๆได้อีกจังหวะเนี้ยเขาตรงๆอีกแบบ จับไฟฉายก่อน ไปอ๋อ ไปห้องรอห้อง เฮ้ย
เงียบ
นั่น แล้วไปกูว่าแล้ว กูว่าแล้วปออีหลีบักปอกูว่าแล้วกูมีเส้น เดี๋ยวไม่กูลนเลยปอ เดี๋ยว กูว่าแล้วอีหลีกูบอกไปแล้วอีหลีบักปอบักเอ๋ว่าอีหลีท่านผู้ชม ก่อนจะกลับด้วยนะได้ยินเสียงมาปอ ได้ยินปะ ว่าแล้วกูมีเส้นบอกท่านผู้ชมผมมีเส้น กำลังกลับไหมนี่ท่านผู้ชมกำลังกลับนะ คือพูดง่ายๆกำลังกลับนะท่านผู้ชม คือกำลังกลับเด้ ไป คือเจ้าแม่รับรู้แล้ว อุ้ยปอเขาไม่ขนลุกเลยปอท่านผู้ชมขนลุกเลย ขนลุกอย่างแรงขนลุกอย่างแรง ขนลุกอย่างแรง เออ ไปหนึ่งไปถูกทากูเนี่ยไว้ทากูเนี่ยเพียง ไว้ เดี๋ยวท่านผู้ชม บักเอกกับฟ้าไปเลยบักปอกับฟ้าไปไปนี่พอเมื่อกี้พอต้องรอพ่อดับถูกอย่างแง่แห้ง ว่าแล้วว่าแล้ว อุ้ย อุ้ยเอ๋เอามันไปเลยป่ะ เอ๋ไปเหรอป้า บังหันเสียงยังแห้งปะ
เออ
ไป
อะไรกำลังดับเทียน
กำลังดับเทียนท่านผู้ชม ผมขอกลับครับ กำลังดับเทียน ไอ้มึงนะ เอาผ้าถือไว้ใช้ ฮะ ว่า โอ้เป็นนะท่านผู้ชมนะเป็นมึงนะเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายกันนะถ่ายกันนะถ่ายกันนะ ถ่ายกันนะถ่ายกันนะ ถ่ายกันนะสตาร์ทรถกัน เดี๋ยวจะเฝ้าหนีกันเด้อ โอ้พ่อบางหันนี่ไม่อำโลนเลย ไม่อันนี้โลนเลยท่านผู้ชม โอ้ได้ยินเสียงก่อนที่กลับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงเลย ไอ้ซุ่มนั่นกระถาจะจอดจะไปย่านเดียวท่านผู้ชมได้ยินเสียงแล้วบนเพนเลยไหม ไปมา บอกเพื่อนเลยมา อุ้ย ท่านผู้ชม คอยบ่เคยได้ยินเสียงแบบนี้บ่เคยได้ยินเสียงกับศาลเจ้าแม่ตรงนี้ เจ้าแม่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อเจ้าแม่เด้อให้เขาอีกเด้อเจ้าแม่เด้อ นะพ่อเนาะ ไป ไป
ตื่นเบิด
เด้อเจ้าแม่เด้อ ไปแล้วท่านผู้ชมเซียนเอไปเลยเซียนเอไปเลยแม่ ไปครับกลับครับผมโอเคครับ เอาแค่นี้ครับท่านผู้ชมนะ เอา
เนี่ยแตกเลย
แค่นี้ครับท่านผู้ชมพอเปิดไฟนะ เดี๋ยวให้โอ้โหเปิดทันไปก็แล้วโอ้ยบ่ถ่ายกันเลยท่านผู้ชมเอาแค่นี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวลาแค่นี้แหละนะครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกัน นะครับผมไปโอเคครับผม
เดี๋ยวหลังวะ
ไปโอเคครับ
โชคดีทุกท่าน
แชร์